จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่ 7 ตอนที่ 1เฮาเส้นที่ฟื้นตัว
チキルのような私と灰色のような僕がいて、二つが一つ。
เฮาเส้นเมืองที่กลายเป็นรังของ monster จนตกอยู่ในความล่มจมทว่าตอนนี้มันต่างกัน สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าพวกเฟสคือเมืองที่กำลังพัฒนาอย่างใหญ่หลวง ซึ่งได้รับการสนับสนุนทางวิทยาการจากเมืองหลวง สภาพของมันเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากที่เฟดจากไป เฟดมีแรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติขณะขับมอเตอร์ไซค์เวทมนต์อยู่ อยากกลับไปที่เฮาเส้นเร็วๆ เฟดหยุดคิดแบบนั้นไม่ได้เลย เฟตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ มีความสุขที่จะได้กลับเฮาเซนสินะคะ ใช่แล้ว เพราะที่นี่คือบ้านเกิดของฉัน เฟดตอบกับล็อกซี่เช่นนั้น พอล็อกซี่ที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เวทมนต์อยู่ข้างหลังพูดขึ้น รอยยิ้มกว้างก็ผุดขึ้นมา ฉันก็อยากไปที่นั่นเร็วๆ สโนว์กล่าวขึ้นเช่นนั้น ด้านหน้าของเฟดคือสโนว์ที่มอบความไว้วางใจ และส่งเสียงร้องขึ้นอย่างล่าเริง แม้ว่าเธอจะอยู่ในร่างของมนุษย์วัยเยาว์แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์ เธอคือผู้มีพลังกล้าแข็งที่ถูกเรียกว่ามนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลจากการฟื้นคืนชีพด้วยประตูสู่อีกฟาก เธอจึงได้สูญเสียความทรงจำก่อนหน้านั้นไป ดังนั้นทั้งรูปลักษณ์ทั้งกิริยา และการพูดจาจึงเหมือนเด็กน้อยไร้เดียงสาตอนแรกเธอกลัวคนแปลกหน้า ซึ่งนอกจากเฟดกับเมมิลแล้วเธอก็ไม่เข้าหาใครอีกเลย แต่ในที่สุดใบหน้าที่แข็งทื่อก็มีความเปลี่ยนแปลง รอยยิ้มเริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว นอกจากนี้เธอยังเริ่มเปิดใจให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวอีกทีละนิด แต่น่าสงสัยว่าทำไมถึงเว้นระยะห่างกับล็อกซี่เนี่ยสิและดูเหมือนว่าในอดีตคุณพ่อจะมีชะตากรรมอะไรบางอย่างกับสโนว์ด้วย รายละเอียดยังไม่รู้แน่ชัด เหตุผลที่ทำให้คิดแบบนั้น เพราะจังหวะที่ต่อสู้กับสโนว์ที่คลุ้มคลั่ง เหมือนพ่อของเฟดพยายามจะฆ่าเธอ ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เฟดเห็นดวงตาของพ่อเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า พ่อที่มีดวงตาน่ากลัวแบบนั้น ต่อให้ย้อนไปในความทรงจำวัยเด็ก เฟดก็ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นเป็นพริบตาที่เหลือบเห็นอีกด้านหนึ่งของพ่อ ที่เฟดไม่รู้จัก ถึงจะสู้กับพ่อและตั้งใจเผชิญหน้าตามที่อารอนบอก ผลก็ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วเพราะรู้หรือไม่รู้ เฟดก็ไม่ทราบได้ สโนว์พูดขึ้นว่าอยากรีบไปเฮาเส้นกับเฟดไวๆ ช่างเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆ รู้แล้วนะ ไม่ต้องรีบหรอก เธอขับรถไม่ได้นี่นะ อยากไปไวๆอ่ะ งั้นเอาแบบนี้ ว่าแล้วสโนว์ก็ทาบมือของเธอลงบนมือของเฟดที่จับคันเร่งอยู่ จากนั้นเธอก็ส่งพลังเวทของเธอที่มีอย่างท่วมท้นเข้าไป มอเตอร์ไซค์เวทมนต์จะใช้พลังเวทแปลงไปเป็นแรงขับเคลื่อน หรือก็คือพลังเวทของเฟดบวกพลังเวทของสโนว์เพิ่มรอบการหมุนของยางรถสูงลิ่ว เฟเร็วเกินไปแล้วนะคะ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว สนุกจังเลย สนุกตรงไหนกันเนี่ย เฟดบังคับดึงมือสโนออกเพื่อหยุดการจ่ายพลังเวท แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ความเร็วรถได้พุ่งไปถึงจุดที่ผิดสามัญสำนึกไปแล้ว ถ้าฝืนเบรกล่ะก็มีหวังมอเตอร์ไซค์เวทมนต์จะกระตุกจนล้มแน่นอน หากไม่ลดความเร็วก็จะพุ่งชนเฮาเส้นอย่างรุนแรงไปทั้งแบบนี้เลย จะกลายเป็นว่ามันต้องบูรณะอีกรอบ และผู้ปกครองดินแดนอย่างเฟดจะเป็นผู้นำในการทำลายไปโดยปริยาย ล็อกซี่ ขอโทษด้วยนะ ค่ะ เข้าใจดีค่ะ ดังนั้นพวกเฟดจึงเลือกขับผ่านเฮาเส้นไปเลย กลุ่มของเอลิสกับเมมิลที่ขับตามมาจะต้องมองพวกเฟดพร้อมกับคิดว่าทำอะไรกันล่ะเนี่ย แน่ๆเลย พอกลับไปน่าจะโดนเอลิสดุด่าสักคำสองคำเป็นการต้อนรับแง่ๆเลย เอาเถอะ เธอก็เป็นราชินีผู้ปกครองอาณาจักรด้วยสิ รับฟังด้วยความซาบซึ้งดีกว่า ลาก่อนเฮาเซนทำไมถึงได้พูดด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดกันล่ะคะ ถ้าความเร็วลดลงแล้วก็วกกลับได้ทันทีนี่คะ เรายังไม่รู้ซะหน่อยว่าท่านเอลิสจะพูดอะไร บังเอิญจังเลย ผมเองก็คิดเหมือนกันเธอห้ามพูดแบบนี้อีกนะ เฟดโดนดึงแก้มจากข้างหลัง สโนที่มองอยู่จึงหัวเราะยกใหญ่ หน้าตาพิลึกกว่าเดิมอีก สโนกล่าวเช่นนั้น ว่าไงนะ เหมือนกับจะบอกว่าปกติหน้าตาของเฟดมันก็แปลกเลยไม่ใช่หรือไง ล็อกซี่ อย่าบอกนะว่า ช่างเรื่องนั้นดีกว่านะ ความเร็วชะลอลงแล้ว ไปที่เฮาเซนกันเถอะ ล็อกซี่ตอบแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเช่นนั้น ก่อนจะเร่งให้มุ่งหน้าไปที่เฮาเซน มันคาใจนะ ความรู้สึกค้างคาเพิ่มขึ้นขณะกลับไปเฮาเซนที่ขับรถผ่านมาเลย ที่นอกประตู เอลิสกับเมมิลไปถึงก่อนแล้ว และลงจากรถมอเตอร์ไซค์เวทมนต์มารอพวกเฟสปัดโธเพราะเล่นเร่งเครื่องทิ้งกันไปนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่นะเมมิล พวกเขาคิดจะทิ้งพวกเราไว้แล้วขับผ่านเฮาเซนไปที่ไหนสักที่นะนึกว่าจะหนีตามกันไปซะอีก เมมิลและเอลิสกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าใช่ที่ไหนกันเล่า เฟดพูดกับเอลิสและเมมิลขณะลงจากมอเตอร์ไซค์เวทมนต์ก่อนจะบอกว่าเพราะสโนคึกคักเกินไปต่างหาก เกือบพุ่งเข้าเฮาเส้นแบบอันตรายไปแล้ว มองจากข้างหลังก็น่าจะพอรู้ ไม่ใช่หรือไง เอลิสจึงบอกว่า <laughs> หน้าตาเฟดตอนลนลานน่ะ ตลกมากเลยละ ตามมาด้วยเมมิลที่บอกว่า ใช่แล้วค่ะท่านเอลิส ใหญ่พวกนี้นี่ ชอบใจกัน กับการเห็นสภาพแบบนั้นของเฟสรสนิยมไม่เลวเลยนี่นะ เฮ้ย ให้ตายสิ มีคนวางมือบนไหล่ของเฟสผู้ต่ำต้อยกว่าแก๊งสาวๆ ก่อนจะพูดว่าไม่เจอกันนานนะเฟส เฮ้ เซโตะ เมื่อหันกลับไปเฟดก็เห็นเซโตะซึ่งเทียบกับเมื่อก่อนตอนผอมแล้ว ตอนนี้เขาดูมีเนื้อมีหนังขึ้นมาก ข้างๆคือแอนผู้เป็นลูกสาวที่มองมาด้วยรอยยิ้ม เฟดยินดีต้อนรับกลับมาแล้ว เฟดตอบกลับแอนเช่นนั้น เฟดรับแอนที่กระโจนเข้ามาแล้วก็เจอกับดวงตาที่จ้องเขม็งของสโนนั่นเอง ฉันก็เอาด้วย เฟดยินดีต้อนรับกลับ สโนกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าเธอไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ มาที่นี่ด้วยกันแท้ๆ แต่สโนก็เลียนแบบโดยไม่ฟังคำพูดของเฟดอยู่ดี เฟดเร็วเข้าพูดว่ากลับมาแล้วสิ เซโตะกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่ากลับมาแล้ว เฮ้ยขณะอ่อนใจกับการถูกแอนและสโนเกาะ เซโตะก็พูดด้วยท่าทางขบขันว่า เด็กคนนี้ลูกสาวเฟดงั้นเหรอ เฟดจึงตอบว่ามองยังไงก็ไม่ใช่เฟย นั่นสินะ ไม่เห็นเหมือนเฟดเลยสักนิด แถมในอนาคตน่าจะเป็นสาวงามซะด้วยสิ พูดได้พูดดีเลยนะ เฟดตอบกลับเช่นนั้น เซโตะจึงเอียงคอสงสัยแล้วถามว่า งั้นเป็นลูกของใครล่ะ พร้อมมองเฟดกับสโนสลับไปมา ล็อกซี่จึงตอบกลับไปว่า เด็กคนนี้เรารับมาดูแลจากทะเลทรายที่ล่มสลายนะคะ ล็อกซี่บอกกับเซโตะผู้งงงขณะส่งยิ้มให้สโนไปด้วย ท่านล็อกซี่ ยินดีต้อนรับสู่เฮาเซนเป็นอย่างยิ่งครับ เซโตะกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่ก็บอกว่าไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้ฉันคืนตำแหน่งไปแล้ว เป็นเพียงแค่ทหารธรรมดาค่ะ เซโตะก็บอกว่าไม่ครับทำแบบนั้นไม่ได้หรอก การได้เห็นท่านล็อกซี่ฮาร์ดผู้โด่งดังคนนั้นกับตา นับว่าเป็นความยินดีอันไร้ที่เปรียบได้จริงๆครับ ว่าแล้วเซโตะก็หน้าแดง แล้วออกอาการลนลาน โดยโยนเรื่องของสโนไปไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็นะการเจอสาวงามขนาดนี้แล้วมีการแสดงออกแบบนั้น เฟดก็เข้าใจได้ กว่าเฟดจะชินก็เป็นเหมือนกับเซโตะนี่แหละ แล้วองค์ราชินีผู้ท่าทางอารมณ์เสียก็เหยียบเท้าของเซโตะก่อนจะพูดว่าเซโตะฉันคนนี้อุตส่าห์มาถึงที่นี่ แต่กลับเมินกัน กล้าไม่เบานี่ท่านเอลิสไม่ใช่นะครับ อะไรกันที่ไม่ใช่งั้นเหรอ ฉันว่าก่อนอื่นควรจะทำความเคารพฉันนะ เอลิสกล่าวเช่นนั้น เซโตะจึงคุกเข่าทันทีแล้วบอกว่าขอประทานอภัยอย่างยิ่งครับ นี่มันเหมือนกับการหมอบกราบมากกว่าการทำความเคารพนะ เอลิสผู้ทำตัวหยิ่ง มีท่าทางพึงพอใจน่าดู แอนกับสโนที่เห็นเหตุการณ์อย่างนั้น ก็ถอยห่างจากเฟส สังเกตเห็นสองคนนั้นแล้วเริ่มจัดท่าทาง ไม่ดีต่อการเรียนรู้สุดๆ ยิ่งกับแอนที่เห็นภาพคนเป็นพ่อคุกเขา เฟดยิ่งคิดว่าแย่เป็นพิเศษ ที่สำคัญกว่านั้นเข้าไปในเฮาเซนกันเถอะ เฟดกล่าวขึ้นเช่นนั้น เอลิสจึงบอกว่าเอ๊ะแต่ฉันยัง เฟดก็บอกว่าไม่ได้ เฟดจับแขนเอลิสแล้วพาเข้าประตูไปข้างใน ล็อกซี่กับเมมิลก็ไปกันได้แล้ว มาเร็วๆเซโตะ ฉันมีหลายเรื่องอยากจะคุยด้วย เฟดกล่าวเช่นนั้น ได้ รอเดี๋ยวนะ แอน สโนจังด้วย มาทางนี้สิ เซโตะกล่าว เหมือนว่ามอเตอร์ไซค์เวทมนต์จะมีพวกทหารย้ายไปสถานที่เก็บรักษาไว้ให้แล้ว พวกเฟดจึงมุ่งไปยังสถานที่ซึ่งทิวทัศน์สง่างามที่สุดในเฮาเซน นั่นก็คือปราสาทบาบาทอส ปราสาทร้างที่เคยสู้กับ monster มงกุฎผู้นำทางแห่งความตายลีสลอดนั้นมีสภาพเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กำแพงสีขาวโพลนงดงาม เป็นจุดหลักของเฮาเส้นไปแล้ว ผู้คนที่สัญจรบนทางหลวงเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา จนนึกไม่ออกเลยว่าเมื่อก่อนเคยมี skeleton ปกครอง แผนอพยพผู้คนที่ไม่ได้มาจากเมืองหลวง ดูเหมือนจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น แม้จะไม่ได้ฟังรายงานจากเซโตะก็ตาม บทที่ 2 ปราสาทบาบาทอส พวกเฟดผ่านประตูที่ถูกก่อสร้างใหม่ไปยังปราสาท แม้อยากจะมองสภาพของเมืองที่มีชีวิตชีวาอย่างถี่ถ้วน แต่ก็ควรตรวจสอบสาเหตุที่มาเยือนที่แห่งนี้ก่อน เมื่อมาถึงสวนไม้ประดับที่มีการดูแล ก็เดินไปพลาง ชมวิวไปพลาง เซโตะยิ้มกลิ้ม ดูเหมือนเขาจะรู้ว่าเฟดกำลังหาอะไรอยู่ ต้นไม้ที่เฟดปลูกก็โตอย่างแข็งแรงนะ เซโตะกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงถามว่าจริงเหรอ เฟดแวะออกนอกเส้นทางเล็กน้อยเพื่อไปดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ใกล้ๆกับน้ำพุ โอ้โห ทั้งที่เคยเล็กนิดเดียวแท้ๆ เจ้านี่คือต้นอ่อนต้นนั้นงั้นเหรอ เฟดกล่าวถาม เซโตะก็บอกว่าถูกต้อง ขนาดฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลย ล็อกซี่กล่าวว่า กลายเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วนะคะ ขนาดประมาณนี้จำเป็นต้องใช้เวลาประมาณ 10 ปีเลยค่ะ ล็อกซี่ที่ยืนข้างๆกาว เธอยังอดที่จะตกใจไม่ได้ เมมิลผู้ไม่เชื่อแต่แรก มองพวกเฟดด้วยสายตากังขา ถึงยังไงนี่ก็เป็นเรื่องโกหกสินะคะ ท่านเฟดเองก็เลิกล้อเล่นเถอะค่ะ เมมิลกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าเมมิล ฉันไม่ได้โกหกนะ มันเคยเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆจริงๆ ทำไมถึงได้สงสัยพี่ชายกันล่ะ อย่ามองด้วยสายตาแบบนั้นสิ ฉันพูดจริงนะ ใช่ไหมเซโตะ เฟดกล่าวถามเช่นนั้น เซโตะก็บอกว่าใช่แล้วครับทุกท่าน หากถามว่าเป็นเพราะอะไร เราก็ไม่ทราบได้เหมือนกันครับ หลังเฟดเดินทางออกจากเฮาเส้นไป มันก็เติบโตด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เซโตะบอกแบบนั้น แม้จะลองเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นต่อหน้าให้เมมิลและล็อกซี่ฟัง แต่ทั้งสองก็ยังมีสีหน้าทำความเข้าใจไม่ได้ แต่เอลิสกับสโนจ้องต้นไม้ใหญ่เขม็ง ยอดเลย รู้สึกถึงพลังของเฟดจากต้นไม้ต้นนั้นด้วยแหละ ว่าแล้วสโนก็กระโจนเข้าหาต้นไม้ใหญ่ในทันที มีอะไรเหรอสโน เฟดกล่าวถาม เธอหลับตาด้วยท่าทางสบายใจราวกับว่าไม่ได้ยินเสียงของเฟดตอนที่คิดจะดึงสโนซึ่งเกาะต้นไม้เหมือนจักจั่นออกมานั่นเอง อย่างนี้นี่เอง เป็นอย่างที่เธอพูดจริงๆนั่นแหละ เอลิสซึ่งยืนอยู่ข้างๆเฟดก็กล่าวเช่นนั้น เธอวางมือบนต้นไม้ใหญ่อย่างแผ่วเบาและคล้ายจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เฟดจึงถามว่าหมายความว่าอย่างไร เอลิสจึงบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ได้รับผลกระทบจากนายนะสังหรณ์ใจไม่ดีเลย เพราะมันทำให้นึกถึงพวกที่เอาแต่กลายเป็นมนุษย์นะสิ เฟดคิดแบบนั้น นั่นหรือว่าจะเป็นพอเฟดอ้ำอึ้งเช่นนั้น เอลิสก็บอกว่าฉันก็อยากเชื่อว่าเป็นเรื่องโกหกอยู่หรอก แต่ดูเหมือนจะเป็นอย่างที่นายคิด เอลิสกล่าวเช่นนั้น หากเชื่อคำของเอลิส แสดงว่าผลกระทบจาก skill ตะกะมันส่งผลกระทั่งพืชเช่นเดียวกัน นายเนี่ยพิเศษสินะ เอลิสกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าพิเศษงั้นเหรอ เอลิสไม่มีพลังแบบนี้งั้นเหรอ เอลิสก็บอกว่าไม่มีหรอก สิ่งที่ skill ราคะของฉันสามารถเปลี่ยนได้ก็มีแค่อัศวินขาวสองคนนั้นเท่านั้นแหละ นับประสาอะไรกับ trick เปลี่ยนแปลงพืชอะไรทำนองนั้น ฉันทำไม่ได้หรอก เฟดจึงบอกว่าแล้วแบบนี้มันจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า เฟดกล่าวถามเช่นนั้น ตอนที่เฟดปลูกต้นไม้ต้นนี้เขาก็แค่หวังให้มันเติบโตขึ้นเท่านั้น จะบอกว่ามันตอบสนองผ่าน skill ตะกะงั้นเหรอ พลังของ skill ตะกะแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เฟดคิดงั้นเหรอ ฟังนะ จะดีหรือแย่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ อย่างน้อยต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่มีเจตจำนง แค่ต้นใหญ่ขึ้นเฉยๆ ไม่น่าจะกลายเป็นภัยที่แท้จริงหรอก เอลิสกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงโล่งใจเมื่อได้ยิน แล้วเอลิสก็พูดต่อว่า แต่ก็แค่ตอนนี้นั่นแหละนะ หลังจากนี้ไม่ต้องใส่ความรู้สึกอันแรงกล้าของตนเองกับของอย่างอื่นอีกล่ะ พอเวลาผ่านไปแล้วมันจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนต้นไม้ต้นนี้อีก เดี๋ยวมันจะลำบากเอา ใช่ไหมล่ะ พอเอลิสบอกแบบนั้น เฟดก็บอกว่า เข้าใจแล้ว นี่ฉันตั้งใจคิดขนาดนั้นเลยงั้นเหรอเนี่ย เฟดพึมพำกับตนเองเช่นนั้น มันเป็นพลังของ skill มหาบาปจริงๆงั้นเหรอ เฟดทำได้ แต่เอลิสทำไม่ได้ ในส่วนนั้นมีเรื่องที่ทำความเข้าใจไม่ได้อยู่ แต่หากมองที่ผลลัพธ์อย่างเดียว ก็ถูกอย่างที่เอลิสพูด เลิกใส่ความรู้สึกอันแรงกล้า น่าจะดีกว่า ล็อกซี่มองเฟดด้วยท่าทางเป็นห่วง แต่ก็เปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อนจะบอกว่าเฟเคยมีช่วงที่มุ่งมั่นจะเป็นคนสวนด้วยนี่คะ ถ้าใช้พลังนี้ให้ดี อาจจะสร้างสวนได้ตามใจนึกก็ได้นะคะ ล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าเป็นความคิดมองโลกในแง่ดีจังเลยนะ เซโตะก็บอกว่า พวกต้นกล้าที่ส่งมาจากตระกูลฮาร์ตเพื่อนำไปเพาะองุ่นเอง แค่แป๊บเดียวก็เติบโตเหมือนกันครับ เมมิลก็บอกว่าเรื่องนั้นยอดไปเลยนะคะ ฉันเองก็อยากดื่มไวน์ที่ผลิตในเฮาเซนเร็วๆค่ะ ไวน์น่ะมีสีเหมือนกับเลือด น่าอร่อยมากเลยล่ะค่ะ เมมิลมาร่วมวงสนทนาก่อนจะพูดแล้วฉีกยิ้ม จากนั้นเธอก็มองที่ต้นคอของเฟดพลางเลียริมฝีปาก เฟดเผลอปิดต้นคอของตัวเองแล้วหลบหลังล็อกซี่โดยไม่รู้ตัวโธ่เมมิล หยุดเลยนะคะ คืนนี้ฉันตั้งใจจะจับตาดูเลยนะคะ ล็อกซี่บอกกับเมมิวเช่นนั้น เมมิวจึงกล่าวว่าเอ๊ะไม่เอานะความบันเทิงหนึ่งเดียวของฉันแท้ๆ เอลิสก็พูดขึ้นมาว่าเป็นเรื่องแย่เลยเนาะ เมมิวต้องหาความบันเทิงอื่นแล้วเนาะเอลิสที่น่าจะไม่เกี่ยวข้องด้วย วางมือลงบนบ่าของเมมิวแล้วพูดเช่นนั้น แต่ล็อกซี่ก็จับมือของเธอแล้วแสดงความโกรธออกมาเล็กน้อยว่า ท่านเอลิสก็เหมือนกันค่ะ ท่านคือพระราชินีของประเทศนี้ ถึงอย่างนั้นกลับไปนอนข้างๆเฟดในสภาพไร้ความเป็นกุลสตรีแบบนั้น มันหมายความว่ายังไงกันคะ เอลิสก็ตอบว่าเอ๊ะ เรื่องนั้นก็นั่นไง ฉันคือผู้มี skill ราคะ ก็เลยคิดถึงความอบอุ่นทางผิวกายขึ้นมานะสิ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ พอฟังการสนทนาของทั้งสองคนโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเช่นนั้น จู่ๆเอลิสก็เข้ามากอดเฟสหน้าอกอันใหญ่โต แนบตัวของเฟส เฟสจึงส่งเสียงร้องเว้ยออกมา แบบตกใจทำอะไรนะคะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ล็อกซี่ประท้วง พลางพยายามแกะเอลิสออก แต่อีกฝ่ายก็คือเขตแดนอี จึงไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิด ส่วนเฟสถ้าพูดถึงตอนนี้ น่าจะไปเติมเชื้อไฟเสียเปล่า เขาเลยทำแค่อยู่เงียบๆ มันคือสิ่งที่เรียนรู้มาจากการเดินทางกับสาวๆกลุ่มนี้อย่างไงล่ะ เอลิสที่กอดแขนเฟดไว้อย่างเหนียวแน่น มองไปที่หน้าอกของล็อกซี่พร้อมกับเหยียดยิ้ม เข้าใจละ อย่างนี้นี่เอง เอลิสกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่จึงถามว่าอะไรล่ะคะ สงสัยล็อกซี่จะรับรู้ถึงสายตาของเอลิสที่จ้องมายังจุดหนึ่งของร่างกาย จึงทำท่าทางเอามือปิดหน้าอกในทันที เพราะทำแบบฉันไม่ได้ก็เลยอิจฉาละสินะ เอลิสกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่จึงบอกว่าพูดถึงอะไรกันคะ เอลิสก็พูดว่าเอานะสงบใจไว้ ยังมีความหวังอยู่นะ นี่เอลิส เธอปลอบใจเรื่องไหนกันแน่นะ ในตอนนี้มีเพียงราชินีที่มองอย่างเหนือกว่า การพูดแบบนี้เฟดคิดว่าไม่ได้แพ้หรือชนะ แต่ว่ามีความโศกเศร้าแผ่ออกมาจางๆ จากแผ่นหลังของล็อกซี่ ควรพูดอะไรดีล่ะเนี่ย เฟดผู้มีประสบการณ์ชีวิตตื้นเขินนึกคำพูดดีๆไม่ออกเลย สุดท้ายเฟดเลยจิ้มหน้าผากของเอลิสเบาๆ แล้วพูดว่าฉันอยากให้เอาอำนาจไปใช้ในด้านอื่นมากกว่านะเอลิสจึงบอกว่าอ้าวอ้าวหรือว่าเฟดจะโกรธงั้นเหรอ เฟดก็บอกว่าแวะกันเท่านี้พอแล้ว ไปปราสาทต่อกันเถอะ เอลิสก็บอกว่ารู้แล้วนะว่าแล้วเอลิสก็ผละออกจากแขนของเฟดและเริ่มเดินไปที่ปราสาทคนเดียว เหนื่อยใจจริงๆ เอาละไปจับสโนที่วิ่งรอบต้นไม้ใหญ่ดีกว่า พอเฟดทำแบบนั้นเมมิวก็เรียกล็อกซี่ที่กำลังเสื่องซึม ท่านล็อกซี่ก็มาด้วยกันเถอะค่ะ เอาล่าเริงหน่อยสิเมมิวกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่ก็ตอบว่าค่ะ โถ แค่หน้าอกเล็กนิดน้อยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะคะเมมิวบอกเช่นนั้นล็อกซี่จึงพูดว่าอย่าพูดออกมาตรงๆสิคะเมมิวไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันหรอกค่ะเมมิวก็บอกว่าเอ๊ะท่านล็อกซี่รอก่อนสิคะล็อกซี่วิ่งไปทางปราสาทด้วยท่าทางร้องไห้อยู่ลอมล่อแล้วเมมิวก็รีบตามไปทางนี้ก็เหนื่อยใจเหมือนกันแฮะว่าแล้วเฟดก็จับสโนอุ้มขึ้นมาไม่จะเล่นตรงนี้เดี๋ยวจะมาที่นี่อีกทีไปที่ปราสาทก่อนเถอะที่นั่นอาจจะมีอะไรดีๆมากกว่านี้ก็ได้นะจริงเหรองั้นไปปราสาทสโนซึ่งเด็กที่สุดอาจจะเป็นคนที่เชื่อฟังที่สุดก็ได้ละมั้งในที่สุดก็จะได้เข้าปราสาทแล้วพอคิดแบบนั้นเซโตที่จับมือแอนผู้เป็นลูกสาวอยู่ข้างเฟดก็พูดขึ้นมาว่านายเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะตอนแรกที่พาสาวงามมาด้วยก็รู้สึกอิจฉาอยู่หรอกพระราชินีกับพวกท่านอดีตอัศวินศักดิ์สิทธิ์มาลองคิดดูดีๆแล้วผู้ชายธรรมดาเนี่ยเป็นผู้ดูแลไม่ได้เลยพอเซโตะกล่าวเช่นนั้นเฟดก็บอกว่าความลำบากของฉันนายเข้าใจมันใช่ไหมเซโตะก็บอกว่า ถึงฉันจะทำอะไรไม่ได้แต่นายก็พยายามเข้านะโดนเห็นใจจากเซโตะซึ่งเป็นพ่อม่ายซะแล้วสิเฮ้ยไม่คิดจะช่วยอะไรหน่อยเหรอเฟดกล่าวถามเซโตะก็บอกว่าก็แง่สิฉันเองก็เสียดายชีวิตนะเฟยใครจะเข้าไปยุ่งด้วยเล่าฉันยังมีลูกสาวที่แสนสำคัญอยู่นะเกี่ยวพันถึงความเป็นความตายเลยนะเซโตะช่างเหอะเฮ้ยทุกคนแข็งแกร่งสุดๆเลยนี่เรื่องนั้นน่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนักรบอย่างฉันมันเป็นโลกที่ต่างกันอยู่แล้วแล้วทุกอย่างก็เกี่ยวพันกับเฟดด้วยก่อนที่จะได้จัดการเรื่องภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในเฮาเซนเมืองดันล่มสลายเพราะข่าวลือความรักของหนุ่มสาวล่ะก็หัวเราะไม่ออกแน่อีกอย่างช่วยอย่าทำเรื่องแบบนั้นต่อหน้าลูกสาวของฉันจะได้ไหมมันไม่ดีต่อการเจริญเติบโตนะครับครับเข้าใจแล้วเฟดตอบกลับเซโตะเช่นนั้นเฟดโดนกดดันด้วยสายตาแหลมคมของบิดาผู้คำนึงถึงลูกสาวจนต้องรับปากอย่างเดียวขนาดคนที่มีกิริยามารยาทนุ่มนวลอย่างเซโตะพอเป็นเรื่องของลูกสาวก็เปลี่ยนไปได้ในพริบตาแถมยังจ้องมองเฟดไม่เลิกเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ค่อยเชื่อใจเฟดเศร้าใจชะมัดเฟดดูแลพวกเธอให้ดีๆได้แน่นะเอาไปกันเถอะรู้สึกกังวลกับเอลิสที่นำไปก่อนนะเฟดกล่าวเช่นนั้นเซโตะก็บอกว่าก็จริงที่ถ้าว่ากันตามความเป็นอิสระไร้กฎเกณฑ์ของท่านเอลิสแล้วจะถูกทำอะไรในปราสาทบ้างก็ไม่รู้เลยแฮะรีบไปกันเถอะเซโตะกล่าวเช่นนั้นพอนึกย้อนดูเอลิสก็ยิ้มห้าวหาญระหว่างที่เดินไปด้วยนั่นเป็นใบหน้าที่จะเห็นได้ตอนที่กำลังคิดอะไรไร้ประโยชน์อยู่จะว่าไปเฟดล็อกห้องของตัวเองหรือยังนะรู้สึกเหมือนจะโดนปลดล็อกแล้วเลยแบบนี้ต้องรีบของจริงแล้วแล้วก็จบตอนที่2ของนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่7หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย